ใครที่เกิดวันไหนบ้างที่สามารถใช้กระเป๋าสตางค์สีน้ำเงิน เพื่อเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาได้บ้าง คนที่เกิดวันจันทร์ เกิดวันอังคาร เกิดวันพุธกลางวันและวันพุธกลางคืน คนที่เกิดวันพฤหัส คนที่เกิดวันศุกร์และคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สามารถใช้กระเป๋าสตางค์สีน้ำเงินได้นะคะ ซึ่งสีนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรานะคะ มีพุทธคุณความเป็นมงคลอะไรบ้างนะคะ กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นหนัง พี ยู ค่ะ ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ ซึ่งหมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ของเงิน บริเวณหางซิปนะคะ ยิงเลเซอร์เป็นยันพลังตัวเลข เก้า ตัวเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภและเครื่องหมายสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง สัญลักษณ์เครื่องรางดึงดูดเงินที่อยู่ในแบงก์หนึ่งดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเรานำสัญลักษณ์นี้นะคะ มาเป็นโลโก้ของกระเป๋าสตางค์ของเราค่ะเพื่อช่วยเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภค้าขาย ให้กับลูกค้าของเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้วยเครื่องหมาย infinity นะคะ มาดูด้านในของกระเป๋าสตางค์ค่ะ กระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีซิปรอบนะคะ ยันพลังตัวเลข เก้า ตัวและยันคาถาชุดนี้นะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภค้าขายได้ดีมากๆ ยันคาถานี้เป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาค่ะ พุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงินการงาน แล้วก็มหาเสน่ห์พุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ซึ่งพุทธคุณนี้ก็จะเด่นในเรื่องของการงานและโชคลาภ ยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า จะเสริมในเรื่องของการค้าขายและเรื่องของการงาน ยันพลังตัวเลขชุด หกสามเก้าห้า นะคะ เป็นยันพลังตัวเลขที่ช่วยในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภในเรื่องของการเงินการงานค้าขาย และโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล บริเวณกระดุมของกระเป๋าสตางค์นะคะ เป็นเครื่องหมาย infinity นะคะ ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ลักษณะของกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ จะต้องสามารถใส่ธนบัตรได้ทั้งใบนะคะ เคล็ดลับตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ ให้ใส่ธนบัตรด้านหัวเข้าไปข้างในนะคะ เหมือนลักษณะเหมือนเงินเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะ รูปแบบของช่องใส่บัตรก็ควรจะเป็นช่องใส่บัตรจำนวน แปด ช่อง เลขแปดถือเป็นเลขมงคล เป็นเลขแห่งการเงิน เป็นเลขแห่ง infinity บริเวณตรงกลางนะคะ เราทำช่องแบ่งขั้นกลางนะคะ เพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกันตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นค่ะ กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้เป็นรุ่นหนัง พี ยู นะคะ ซึ่งลักษณะภายนอกของเขานะคะ ก็จะเหมือนลักษณะรุ่นหนังวัวเลยนะคะ เป็นหนังลายสฟีโนนะคะ รุ่นนี้ราคาเบละ แปดร้อยยี่สิบเก้า บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ใช้วิธีการโอนเงินนะคะ มีของแทนคำขอบคุณไปให้ และเราก็จะมีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น พร้อมกับคลิปเสริมการเงินและโชคลาภส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์นะคะ ค่ะ กระเป๋าสตางค์สามใบนี้นะคะ เป็นรุ่นหนัง พี ยู ค่ะเราขออนุญาตให้ดูด้านในนะคะ ก็จะมียันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หก สามเก้าห้า ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ซึ่งยันพลังตัวเลข สอง ชุดนี้ก็จะเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภค้าขาย และก็เสน่ห์เมตตาค่ะยันพลังตัวเลข สิบหก ตัวนะคะ มีชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์แล้วก็ชุดคู่เลขชื่อเสียงนะคะ ไม่ว่าเราจะทำการงานใดๆนะคะ ถ้ามีชื่อเสียงมีคนรู้จักก็จะเป็นที่มาของเงิน พุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของการงานและโชคลาภ ด้านข้างก็เป็นยันคาถานะคะ ยันนี้เป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปีค่ะ ยันนี้ก็จะเสริมในเรื่องของการค้าขายและเสน่ห์เมตตา ชาวเหนือจะเรียกยันนี้ว่ายันก้าขายนะคะ เนื่องจากว่ายันนี้ก็จะเสริมเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดในเรื่องของโชคลาภให้นะคะ จี้หยดน้ำนะคะ เป็นรูปเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐ และเป็นเครื่องหมาย Infinity นะคะ ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ช่องใส่บัตรจำนวน แปด ช่องค่ะ เลข แปด เป็นเลขแห่งการเงินเป็นเลขแห่ง Infinity นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นหนัง พี ยู นะคะ สายคล้องสามารถถอดเก็บได้นะคะ พร้อมยันพลังตัวเลข เก้า ตัวสัญลักษณ์โลโก้ของเราเครื่องรางดึงดูดเงินพร้อมเครื่องหมาย Infinity ค่ะ กระเป๋าสตางค์ของเรารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนัง พี ยู เหมือนกันนะคะ รูปแบบด้านในก็จะเหมือนกันนะคะ จะมีความต่างกันตรงบริเวณสีของกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสีเข้มนิดนึงนะคะ เหมาะสำหรับบางท่านที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้กระเป๋าสตางค์ที่สีเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินออกกลมๆนะคะ ช่องใส่บัตรจำนวน แปด ช่องค่ะ เลข แปด เป็นเลขแห่งการเงินเป็นเลขแห่ง Infinity นะคะ ชาวจีนจะมีความเชื่อค่ะว่าเลข แปด จะเป็นเลขที่ดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามา ด้านนี้ช่องใส่บัตรจำนวน แปด ช่อง ด้านนี้ช่องใส่บัตรก็จำนวน แปด ช่องนะคะจี้ก็เป็นรูปหยดน้ำสวยงามพรีเมียมนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ค่ะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นหนัง พี ยู ลายจระเข้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น limited ค่ะ มียันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า สี่ จุดเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้มีความเป็นพิเศษค่ะ นอกจากจะมียันพลังตัวเลข สิบหก ตัวพุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แล้วนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีความเป็นพิเศษตรงที่ยันคาถาค่ะ จะเพิ่มพุทธคุณของตัวนะนะคะ ตัวนะจะหมายถึงหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งการใช้ของมงคลต่างๆนะคะ ถ้ามีพุทธคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยช่วย จะทำให้มีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินเพิ่มมากขึ้นค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะ รุ่น limited รุ่นนี้ก็จะมีความเป็นมงคลตรงบริเวณหางซิปนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์เครื่องรางดึงดูดเงินเครื่องหมาย Infinity พร้อมยันพลังตัวเลข เก้า ตัวนะคะ รุ่นนี้ก็สวยงามพรีเมียมไม่แพ้กันเลยค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น limited นะคะ สายคล้องสามารถถอดเก็บได้ มงคลในทุกจุดนะคะ ขออนุญาตให้ดูนะคะ สายคล้องสามารถถอดเก็บได้พร้อมจี้นะคะกระเป๋าสตางค์ใบยาวหนัง พี ยู สาม ใบนี้นะคะ ราคาใบละ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้วิธีการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางนะคะ ฟรีค่าจัดส่ง ลูกค้าท่านไหนที่ใช้วิธีการโอนเงินนะคะ มีของแทนคำขอบคุณไปให้สำหรับลูกค้าที่ใช้วิธีการเก็บเงินปลายทางขออนุญาตไม่แจกนะคะ แต่ก็ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเหมือนกัน ลูกค้าทุกท่านที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปนะคะ จะได้เคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภและหลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ของเราไปได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เรามีเคล็ดลับเสริมการเงินเป็นคลิปไปให้นะคะ เป็นเคล็ดลับศาสตร์ญี่ปุ่นที่เราไปศึกษามานะคะ กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังวัวใบนี้นะคะเป็นรุ่นซิปรอบเหมือนกันนะคะก็จะมีความเป็นมงคลเหมือนทุกรุ่นที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นยันพลังตัวเลขเก้าตัวสัญลักษณ์โลโก้ของเราเครื่องรางดึงดูดเงินพร้อมเครื่องหมาย infinity ค่ะลักษณะของกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะคะจะต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทรงขอนไม้และนอกจากนั้นแล้วนะคะต้องใส่ธนบัตรได้ทั้งใบนะคะเป็นลักษณะที่เป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะรูปแบบของกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะเรามาดูความเป็นมงคลด้านในค่ะก็จะมียันพลังตัวเลขยันคาถาเหมือนกันนะคะถ้าเป็นรุ่นหนังวัวนะคะจะใช้วิธีการปั๊มจมค่ะพุทธคุณด้านในเหมือนกันหมดทุกอย่างทุกรุ่นเลยนะคะยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า เครื่องหมาย infinity ช่องแบ่งขั้นกลางไม่ให้พลังงานปะปนกันนะคะช่องใส่บัตรแปดช่องเลขแปดถือเป็นเลขมงคลเป็นเลขแห่งการเงินเป็นเลขแห่ง infinity นะคะรูปแบบของรุ่นหนังวัวก็จะเหมือนรุ่นหนัง พี ยู เลยนะคะเพียงแต่พุทธคุณด้านในก็จะใช้วิธีการปั๊มจมรุ่นนี้จะมีอายุการใช้งานประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีนะคะขายรุ่นนี้นะคะราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ รุ่นหนังวัวเรารับประกันหนังแท้หนึ่งปีนะคะลูกค้าท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปค่ะเราจะมีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะซึ่งเคล็ดลับนี้นะคะเป็นเคล็ดลับที่เสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภให้กับลูกค้ารวมถึงท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปได้สักระยะหนึ่งนะคะเราจะมีเคล็ดลับตามศาสตร์ญี่ปุ่นส่งให้ค่ะซึ่งเคล็ดลับนี้นะคะจะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภให้กับลูกค้าค่ะค่ะรุ่นนี้รุ่นสุดท้ายนะคะใบยาวหนังวัวเรามีทั้งหนังวัวลายเรียบแล้วก็หนังวัวลายจระเข้นะคะหนังวัวลายเรียบจะเป็นหนังวัวลายสเฟโนนะคะขออนุญาตให้ดูด้านในเลยนะคะเมื่อกี้ลืมบอกรุ่นหนัง พี ยู นะคะสามารถใส่ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ได้ประมาณ ห้าสิบ ใบเหมือนกันทุกรุ่นแล้วก็สามารถใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะพุทธคุณด้านในเหมือนกันหมดค่ะยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้าหกสามเก้าห้า ถ้าเป็นรุ่นหนังวัวนะคะใช้วิธีการปั๊มจมนะคะซึ่งเขาจะมีอายุการใช้งานประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีพุทธคุณด้านในไม่ว่าจะเป็นยันพลังตัวเลขยันคาถาพุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะมีเหมือนกันหมดแต่ถ้าเป็นรุ่นหนังวัวใช้วิธีการปั๊มจมนะคะเนื่องจากว่าหนังวัวเขาจะทนความร้อนได้ดีมากๆค่ะตัวซิปนะคะก็จะมีความแตกต่างกับรุ่นหนัง พี ยู ก็คือตัวซิปก็จะเป็นสีทองค่ะจี้รูปหยดน้ำเหมือนกันนะคะตรงกลางนะคะมีช่องสำหรับใส่เหรียญนะคะซึ่งสะดวกสบายในการพกพาบริเวณด้านข้างมีช่องใส่บัตรจำนวนแปดช่องนะคะเลขแปดเป็นเลขแห่งการเงินเป็นเลขแห่ง infinity ค่ะรูปแบบก็จะเหมือนกันหมดทั้งรุ่นหนัง พี ยู แล้วก็รุ่นหนังวัวนะคะเพียงแต่รุ่นหนัง พี ยู ใช้วิธีการปั๊มลงทองรุ่นหนังวัวใช้วิธีการปั๊มจมนะคะสายคล้องสามารถถอดเก็บได้เหมือนกันมีช่องสำหรับใส่เศษกระดาษหรือนามบัตรนะคะหรือเอกสารที่เราไม่ใช้แล้วนะคะลึกเลยทีเดียวค่ะรุ่นนี้ราคาใบละ หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ขออนุญาตให้ดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น limited ค่ะ หนังวัวลายจระเข้นะคะ บริเวณด้านในก็จะเหมือนกับรุ่นหนัง พี ยู ลายจระเข้นะคะ สามารถใส่ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ได้ประมาณ ห้าสิบ ใบ ใส่โทรศัพท์มือถือได้เหมือนกันนะคะ พุทธคุณด้านในเหมือนกันค่ะ ยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า นะคะยันพลังตัวเลข สิบหก ตัว พุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ยันคาถานะคะ ถ้าเป็นรุ่นหนังลายจระเข้นะคะ ไม่ว่ารุ่นหนัง พี ยู หรือว่ารุ่นหนังวัวนะคะ พุทธคุณก็จะมีตัวนะเพิ่มเติมนะคะ ตัวนะหมายถึงหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ การใช้ของมงคลต่างๆนะคะ ถ้ามีพุทธคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นตัวช่วยเสริม ก็จะทำให้มีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนังวัวลายจระเข้ค่ะ พุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจมไม่แน่ใจว่าเห็นพุทธคุณด้านในชัดหรือเปล่านะคะค่ะ รูปแบบด้านในก็สามารถใส่เหรียญได้นะคะ มีช่องใส่บัตรจำนวน แปด ช่อง หางซิปค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบของเครื่องรางดึงดูดเงินนะคะ พร้อมกับยันพลังตัวเลข เก้า ตัว จะมีเฉพาะรุ่นลายจระเข้อย่างเดียวนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น limited ค่ะ ค่ะ รูปแบบด้านนอกนะคะ ก็จะเหมือนกันหมดนะคะ ยันพลังตัวเลข เก้า ตัว เครื่องรางดึงดูดเงินพร้อมเครื่องหมาย infinity นะคะ รุ่นนี้สายคล้องก็สามารถถอดเก็บได้เหมือนกันทุกรุ่นนะคะ สวยงามพรีเมียมจริงๆค่ะรุ่นนี้ราคาใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ใช้วิธีการโอนเงินนะคะ เรามีของแทนคำขอบคุณไปให้ ท่านไหนที่ใช้วิธีการเก็บเงินปลายทางนะคะ ฟรีค่าจัดส่งเหมือนกัน แต่ขออนุญาตไม่มีของแทนคำขอบคุณไปให้นะคะ ลูกค้าทุกท่านที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปจะได้เคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นเป็นรูปแบบนามบัตรส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์นะคะ หลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ไปได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ขออนุญาตให้ลูกค้าทักกลับมาหาเรานะคะ เราจะมีเคล็ดลับศาสตร์ญี่ปุ่นบอกให้ค่ะ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่เราไปศึกษามานะคะ ซึ่งลูกค้าหลายท่านที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราก็ได้ผลดีในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภค้าขาย และเสน่ห์เมตตา ดังจะเห็นได้จากรีวิวผลตอบรับของลูกค้าจำนวนหลายร้อยท่าน ที่เรานำมาเสนอให้ดูบางส่วนนะคะ ค่ะสนใจบูชากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรานะคะ ทักมาได้ค่ะที่ ไลน์ ไอ ดี รับทรัพย์ หรือไม่งั้นก็ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด กระเป๋าสตางค์ของเราทุกรุ่นทุกสีฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ใช้วิธีการโอนเงินก็มีของแทนคำขอบคุณไปให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ